ไม่จริงค่ะ เนื่องจากต่อมทอนซิลที่อักเสบเป็นๆหายๆการทำงานของเขาจะลดลง เป็นตัวสะสมเชื้อโรคมากกว่าค่ะ และในร่างกายของคนเรายังมีต่อมน้ำเหลืองอีกมากมายที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคค่ะ จริงค่ะ ในน้ำยาบ้วนปากบางชนิดนะคะ จะมีการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียค่ะ แล้วก็มีสารลดการอักเสบค่ะทำให้บรรเทาอาการเจ็บปวด แล้วก็ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ค่ะ จริงค่ะ เนื่องจากไอศกรีมและของเย็นต่างๆ จะช่วยบรรเทาอาการปวดของทอนซิลอักเสบได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหากเรามีภาวะทอนซิลอักเสบค่ะ มีอาการเจ็บคอ มีไข้ ก็แนะนำให้มาพบแพทย์ค่ะ